สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ อ่าเมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเบิง ทีมงานป๋าภู ทาง บ้านนาโพนะครับ เป็นงานเที่ยวพี่น้องลอยเที่ยวว่าสั้น นะครับ อยู่คุ้มลาดเงาบ่ คุ้มลาดเงาทางบ้านนาโพนะครับ ตำบลนาโพ ตำบลโพทองบ่แม่นตำบลนาโพ ตำบลโพทองนะครับ อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อนี้อยู่กับเจ้ามักที่ครับ เป็นโกเบโค ร้อยยี่สิบ มีรถดำแลนสองคันครับมื่อนี้ Rocky ร้อยเก้าห้าครับ อ่าผู้บ่าวใหญ่ ซื้อเพิ่นนะครับโชเฟอร์ Rocky ร้อยเก้าห้านะครับ หก เอช อี อายุก็เจ้าบักที่ครับเมื่อนี้ ร้อยยี่สิบนะครับ เอช เจ เค อยู่ตอนนี้ อ่ะร้อยเก้าห้าครับ ตัวนี้เป็นรอยยี่ครับ อีซูซุ สี่สูบ Direct Injection Turbo นะครับ ปั๊มคาวาซากิแค่สามวีหกสามนะครับ ใบแท็กห้าสิบลูเลอร์หกลูกเจ็ด อ่า แคเรียตัวหนึ่งนะครับ โชเฟอร์เฮาผู้จัดหนักจัดเต็มกะ ฝาลอยนะครับ จากใส่เจ้า Rocky ร้อยเก้าห้านะครับ เป็นงานเที่ยวพี่น้องนี่เทกันไกลๆเลยครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเที่ยวเท่าไหร่ครับ ปากบ่อนี่ ร้อยเที่ยวนะครับ กะลอกเลิกพอสมควรพี่น้อง นะครับน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบเส้น ผู้จัดให้พี่น้องจัดให้ทีมงาน ป๋าลอยครับ ระดับอาจารย์แล้วพี่น้องอาอาจารย์ร้อยนะครับ เอา ไปแล้วครับ น้ำหนักสิบสองตันพี่น้องตัวนี้นะครับ สำหรับปุ้งกีก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ เป็น เก้านอกพี่น้องตัวนี้ ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจแปนนะครับ สีเหลืองดอกคูณพี่น้อง แต่ก่อนเป็นยุตานิพี่น้องนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นอริยะนะครับตัวหนังสือสีแดงขาวนะครับ บาง บางขั้นก็เพิ่นก็เอามาทำสีใหม่เป็นสีฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้ บางขั้นก็ยังคงสีเดิมนะครับ สี่สูบเทอร์โบพี่น้อง ซี บี ดี หนึ่งนะครับ อีซูซุ ทีมงานป๋าภู ทางบ้านสีเสียดพี่น้อง หากพี่น้องสนใจสิใช้บริการเพิ่นให้มาขุดสระ มาลอกดินลอกให้หน้า ถมที หรือว่าขุดสระนะครับ โทรไปคุยกับเพิ่นได้ครับ ผู้ขับแมคโครให้นี่ระดับอาจารย์ครับ อาจารย์ร้อยนะครับทางนาโพนี่แหละพี่น้อง ชั่วโมงบินนี่บ่ต้องพูดถึงครับ มีรถดำแลนสองคันพี่น้อง เฉพาะทีมงานของเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่เอารถร่วมพี่น้องป๋าภูนี่ มันมีรถดำของเพิ่นเองเลยสองคันนะครับ รถนี่เบิดงวดเบิดทุกคันพี่น้องบ่มีงวดจะคันครับสำหรับ ทีมงานป๋าภู ซื้อมาเงินสดเบิด นะครับ เอาไปแล้ว อ่านี่บ่าวอุบลครับ ดิน ยังถือว่ายังบ่ทันแห้งทันแข็งพี่น้อง อ่ารถดำแล่นยังรวมบวมอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถึงกับติดลมนะครับ เพิ่นสิลอกเบิดนี่แหละครับนี่ที่หม่องนี้ให้หน้าให้เดียวนี่ นะครับ มาร์คทรี โคเบโก้ อยากมีควันนิดๆนะครับ อ่าแต่ว่าบ่โหลดได้พี่น้อง ควันอยากมีแน่แต่ว่าบ่โหลดครับ เอา ไป ตามไปเบิ้งครับ อืมตามไปดูสิ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้ลากันซ้ำนี่ละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพ้อกันไหมครับ กับทีมงานป๋าภู นะครับถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กำลังใจทีมงานของเฮานำในเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ อยู่ดีสำบายสุขสุขคนครับสวัสดีครับ